สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ ครับช่วงแรกๆของวันที่ 27 นะครับ21 ธันวาคม 2566 เดินทางมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อเซียนแก่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ FC นะครับถ้าผู้ตัดเลนเป็นก็สิได้นะครับ คุณพ่อให้ 752 คุณพ่อก็บอกตัดเลนนำ752 แล้วก็เลขวิ่งของคุณพ่อเซียนแก่นนะครับ 5 มาเต็มๆนะครับเอามาบนล่างนะครับ FC 5นี่คือมาบนล่างนะครับ เพราะว่าบน 757 ล่าง 85แนวทางของคุณพ่อเลขวิ่งมาบนล่างนะครับงวดนี้ 30 เป็นงวดส่งท้ายปีนะครับ ว่าคุณพ่อสิได้ตัวใดครับมาฝากมาตอน FC ทางช่องกันมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญ FC ใหม่เขามาเบิ่งมาชมใหม่ครับ เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน แต่ละสำนักเพราะว่าทางแอดวิไลครับไปติดตามหลายสำนักอีหลีนะครับให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไป เบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนแก่นกันนะครับ ในวันที่ 30 งวดนี้งวดส่งท้ายปี เอาล่มแห้งๆนะครับบ้านคุณพ่อติดหนองสาธารณะเย็นบรรยากาศเย็นดีนะครับน่าอยู่บ้านคุณพ่อนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ได้หลัก3 FC เดี๋ยวมาถามมึงคุณพ่อว่า3หยัง3ใหญ่หรือ3หน่อยได้ยินว่าพ่อหมันครับ ได้หลัก3
ครับได้อยู่เจ็ดเจ็ดหา
ได้เจ็ดเจ็ดหา
ได้หาเจ็ดพอผม
นี่ครับ FC เดี๋ยวสิเอาให้ FC เบิ่งสคริปต์เก่าก่อนเนาะพ่อเนาะหลักฐานเดี๋ยว
มันก็ผิดตัวเดียวตัวนี้ตัดเลนผมบอกอยู่
ครับเอานี่ครับ FC
วิ่ งที่ห้าลองหกกี่
5ครับนี่ครับ เด่นที่5รอง6คุณพ่อก็ได้บอกในคลิปอยู่นะครับ มาเต็มๆบนล่างสำหรับหานะครับ นี่ครับตัวค่ายแมปเนาะพ่อเนาะพ่อบอกว่าคู่นี้ให้ตัดเลนพ่อสิบ่ตัดให้เพราะว่ามันหลายแล้วยัน
ก็
FC ว่าหลายคู่เนาะพ่อ
โอ้ก็ให้หน่อยๆเนาะ
ครับพ่อก็เลยว่า752นี่ ตัดเลนมันก็สิเป็นหยังล่ะพ่อมันก็สิเป็น75 57 52 25เพราะว่า25พ่อก็มีให้แล้วนะครับเอาแล้วมาตัวนี้อีกตัวพระเอกของคุณพ่อเซียนแก่นนะครับงวดที่ผ่านมานะพ่อ
ดับที่หนึ่ง ดับหนึ่ง
หนึ่งนี่พ่อว่าหยังก็เอาไปหยังก็คันซื้อติดหนึ่ง
คือผงชูรส
เอาไปซื้อผงชูรสซื้อน้ำปลาซะ
ไว้ใส่ตำไว้ตำป่าครับ
ดับสนิทบ่มาบนมาลางครับ FC เอางวดนี้เข้ามาลุ้นกันว่าแนวทางของพ่อสิมีตัวใดแน่และการเลขดับพ่อสิให้เป็นตัวใดเอามารอลุ้นกันเอานี่เอามาอ้างอิงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้เบิ่งกัน งวดนี้เป็นยังไงพ่อได้คำนวณแล้วหรอบ่พ่อ
สำหรับ ให้ปล่อยไปเลย5295
สุดสามตัวบ่พ่อเดี๋ยวได้พ่อแป๊บหนึ่งอ่ะพูดคุยกันไป
ให้สามตัวก่อนตัดเป็นแล้วนี่ละ295ตัดเลยเนาะ
ครับ นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โทรนัดพูดคุยกับคุณพ่อนะครับพึ่งมาพ่อก็ไปธุระพึ่งมานะครับ FC คนของประชาชนธรรมดา
ไปคิดภาษามากที
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ พ่องวดนี้มันเป็นงวดส่งท้ายปีที่พ่อ
แม่น
ครับงวดส่งท้ายปีก็คือ30เนาะพ่อ
30 ธค
คิดว่าสิ เอาโชคเอาลาภให้ FC เฮาบ่พ่องวดนี้ให้คือเก่าบ่ให้คือเก่า
คิดว่าอยู่เด้คือ ว่ามัน
ได้คือเก่า
ซื้อมาแล้ว ฝันว่าเขาเอาป่ากับบุกบวบให้นะ
ป้ากับบักบัวบ่อยู่นี่พ่อไปซื้อไว้แล้วมันบ่หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้ว
ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว
โอ
เพราะว่าฝันว่าเขาเอาป่ามาให้แต่ว่าปลาบูว่าเอาดึกถิ่ม
้ ครับ
ส่วนหัวมันดึกถิ่มแล้ว
ครับ
แต่ว่าเอาแต่ ปลาบูนะ
เขาเจ้าเอาบักบวบให้พร้อม
ปลาบูนะบ่เอาบวบพร้อมบวบนี่จังไงเขาแขนบวบหอมไหมคานี่ไร
โอ้มาแกงใส่ปลาน่ะที่พ่อเอา
เขาจะ บวบ
มาเบิ่งแนวทางของคุณพ่อนะครับ
แต่ตรงไหนครับวะ
เอาวิ่งก่อนพ่อเอาเลขวิ่งก่อนพ่อ
มันเก่าว่ะ
วิ่ งวันนี้พ่อวิ่งตัวใด
มันมักซอกันไหมสามตัวอยู่ไหมวันนี้
เอาก็วิ่ง3ตัวก็ได้จะก่อนแล้วก็มีให้มีตัวเน้นก็ได้
529ไหม
วิ่งงวดนี้มันสิเป็น3ตัวที่พ่อ วิ่ง5นะครับพ่อ5
529ไหม
5 2 9
ให้ตัดเล็ดเอาของประตู
ครับนี่คือเลขวิ่งของคุณพ่อ5 2 9กอดข้อกันมาได้เนาะพ่อเนาะ
มาอะไร
อ่ะ สุด3ตัวพ่อ
นี่แล้วทุกนี้แหละ
สุด 3ตัวก็คือ5
เก้า
2 9เลยก่อนแม่นบ่พ่อ ครับ สุด3ตัว5 2 9
925 952ประมาณนี้แหละ
ครับบ้านนี้
พอเรา
2ตัวเลยพ่อ
ใส่52เนาะมา2ตัวเก่า25 52 29 92หาหกประตูแล้ว
ครับ52
บ่ให้หลายตัวให้25 52นั่นแหละ
ครับ 255
กับ 952 9 95 59ว่าเท่านั้น
52
95 59 95ซื้อกลับเอา
592ที่พ่อ592เอาสิเป็น3สุดแค่นี้นะครับ FC แล้วก็
ซื้อแค่นี้ละบ่ให้หลายตัว
ตัวนี้แล้วก็25มันพอ
25
แล้วก็5 59
59 29 59ให้กลับเอา FC กลับเอารถ
59 95
บ่ให้หลายตัวนะ
กลับให้พร้อมเลยล่ะเนาะพ่อเนาะกลับให้พร้อมเลย
95 ถ้าหกประตูมันก็เป็น2992 สี่ก็ได้5225
ครับ เอา ตัดให้พร้อมเลยงวดนี้นะพ่อ เลขวิ่งนี่สิถามคุณพ่อมักสุดๆพ่อ โอ้ยพ่ออย่าคำข้างเถอะพ่อมัน
มักสุดๆก็คือบอก เก้าและร้องหาแต่
มักสุดๆคือเก้า
ร้องหา
สำหรับเลขวิ่งรองห้า ที่มีแค่นี้บ่พ่อ
มีแค่นั้นล่ะ
เอา
ดับที่สี่แต่ว่ายัน มันดับบ่อยู่มันปลายปีไหม
เอางวดบางนึงคืออยู่เด้พ่อ
บอลมันบ่ปลายปีเด้งวดแต่มันปลายปีเด้
ฮะ
ดับคือสี่
สี่ดับ
บ่ต้องซื้อเลยสี่ติดนี่
เอา องสี่เลยพ่อ เลขดับเฮา วงกลมให้ FC คือเก่าพ่อสี่
ดับ
ดับเลยครับ FC
ต้องซื้อติด
สี่ดับไปแล้วเอา
แต่ว่าญาติแต่ว่ามีปัญหาอยู่อันนี้เพราะว่ามันสิปลายปีนะ ปีนึงบ่ผิดเพราะสองเที่ยตัวดับ
เอาดับคือเก่าพ่อคันพ่อว่าอยู่ต้องอยู่ เอาครับเตรียมแคปหน้าจอครับแล้วแนวทางของคุณพ่อเซียนแก่นครับ30 ธันวาคม พ่อว่าให้ได้ตอบผมสามได้สามใหญ่หรือสามหน่อยพ่อ
สามใหญ่หมดแล้วสาม
สามใหญ่ครับ FC คุณพ่อได้สามใหญ่เมื่อกี้นี่
สองใหญ่สามใหญ่หมดแล้ว
พ่อได้ตัวโต๊ด
ซื้อ 775 775
แล้วก็ได้หาเจ็ดนำ
ซื้อหาเจ็ดพร้อมเนาะ
ครับเอา
ก็ยังบอกตัดเหล็กน้ำเด้อ
แมนครับ
752เนาะ
พ่อตับบอกตัดเหรียญนำอยู่นะครับเพราะว่าถ้าตัดให้ทุกตัวก็สิว่าหลายงวดนี้แห้งเน้นเนาะพ่อเนาะ
มันหลายตัว แหงเน้นคักวันนี้น่ะ
เน้นเลยก็คือสรุปแล้วถ้าเฮาเบิ่งดีๆพ่อมันสิมีแนวทางแค่2คู่
แม่น
แม่นบ่พ่อแต่ว่าอันนี้ถ้า
แม่น เบิ่งจังสิมีแค่นี้
ครับ
คันบอกตัวนี้
ครับก็เลยกลับให้ FC พร้อม
ครับพร้อม
ก็สิมีหา
ก็เลยสี่คู่ครับ
ครับก็เลยเป็น4คู่นะครับ FC ตัดให้ชัด
9229บ่เท่านั้นล่ะ
ครับ
ครับ
นั่ง92เนาะพ่อ
มันสิเป็น6ชุด
แม่นครับเอาอย่าลืม92เด้อ FC
9229
โอ้เขียนใส่รถพ่อ
ลงที่2992
ครับคุณพ่อว่ายาน FC ลืม29
2992
ครับให้ FC ครับเอาเนาะพ่อ2992นี่เนาะเขียนใส่นี่เนาะพ่อได้อยู่ที่นี่ อ้าวลืมตัวว่ามันลงเบิดเนาะพ่อเนาะ29
92
92
นี่วัดมันนี่6ประตูนี่
ครับ
ถือว่า6ประตูแล้ว
เอานี่ครบบันนะพ่อ เอาครับแคปหน้าจอครับอ้าวล่มเนาะพ่อเนาะเอาล่ม
ลงเลย
ไปว่อยเดือน3เดือน4บ่พ่อ
<laughs>
พ่อบันสิถามพ่อ บ่เด่นให้ FC แน่บ่มักคู่ใดแห้ง คู่ที่มัก คู่ที่พ่อมัก เนาะ พ่อเคาะป๊อกนะครับเคาะไปที่95นะครับ FC พ่อมักคู่นี้เด้อครับ FC 95เอา ล่องได้พ่อบัดนี้ตัวล่อง ร่องก็คือ52อันนี้พอมักสองคู่นะครับ FC พิจารณาแนวทางของคุณพ่อเซียนแก่นเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่าง
บนล่างบนล่าง
นะครับ ซีนี่เดี๋ยวพ่องวดนี้
ดับ
ดับ
คิดว่าถ้าว่า
ไม่ต้อง
พ่อปลายปีนี้ ญาติตอนบ่อยู่ขนาดดับแต่ว่าขัดเลยปลายปีไปรับรองให้ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
ครับก็ถือว่าเป็นงวดส่งท้ายปีเนาะพ่อเนาะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ
ครับ พ่อว่าFC ตัวเลขคุณพ่อคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย
อย่าเล่นหลายผู้มักซี่ก็อย่าเล่นหลาย ลงทุนหลาย
ดับเป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ครับ4ดับ ไปแล้วนะครับแนวทางครับ529 592คุณพ่อตัดให้เบิดเลยงวดนี้ ตัวที่ผู้พ่อมัก เป็นส่วนตัวก็คือ
เข้าหา
95ตัวร่องก็คือ52FC คุณพ่อคุณแม่มักชอบตัวใด หรือว่ามักเลขวิ่งของคุณพ่อนะครับเลขวิ่งคุณพ่อเด่นที่9นะครับ FC
ลองหา
2 5 2 9พ่อเด่น9 5เป็นตัวร่อง แต่ว่าสามารถเพราะว่าสามารถมาได้ทุกตัวแต่ว่ามักสุดๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
มันไหน
ครับ เป็นแนวทางครับฝากตอนกัน สุดท้ายนี้นะพ่อเนาะให้ FC ทางช่องเข้าส่งๆมันๆ พ่อได้3ใหญ่งวดสิมาให้ได้10ใหญ่เด้อพ่อเด้อ
ขอบคุณนะครับ
ครับ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุณคุณพ่อเซียนแก่นครับที่แบ่งปันแนวทาง ให้ FC ทางช่องวิไลให้โชคได้มีโชคมีลาภกันขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับหมันอยู่หรอเนาะพ่อเนาะ หมันเนาะพ่อเนาะ